ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไลนะคะพี่น้อง งวดวังหันพี่น้อง แม่ไล ผู้ใดถืกนำแม่ไลแน่ค่ะ เข้าทั้ง 56 เข้าทั้ง 31 พี่น้อง แต่แม่ไลให้ 13 ออก 31 ค่ะ เลขบ้านแม่ไลพี่น้องเอ้ย ฝันดีคักๆ ก็คือเลขเข้า เลขบ้านก็เข้า เลขพ่อยงแหมค่ะพี่น้อง พ่อยงที่เพิ่นมาเขียนให้ 566 แหม ตัดได้ก็จะเป็น 56 ตรงๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่คือเลขแม่ไลงวดวังหันค่ะ งวดวังวันที่ 1 กันยายน 68 นะคะ เข้าที่ 56 ตรงๆ เลยค่ะ 31 13 ค่ะพี่น้อง 13 บ่ได้วงให้ค่ะ เพิ่นให้ 13 แต่ออก 31 เข้าคักค่ะ สมเพิ่นฝันดี เอา งวดนี้ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะ แม่ไลก็ฝันดีแล้ว เอาเลขมาสองหาง เลขสองโตสองหาง แม่ไลเอามา ฝันดีพี่น้อง ฝันว่าไปเก็บหมากถั่วพู ว่าซั่นว่าได้อยู่วัดพี่น้อง เพิ่นว่าเน้นตัวเดียวหางเดียวเน้นๆ จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไลนะคะ โอ้ เข้าคักเข้าแน่ เทิงบนเทิงล่างเลย ของแม่มาเข้าแล้วเด้อพี่น้อง ฝันดีแม่ งวดวังหันแม่ค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายน 68 แม่พี่น้องเอ้ย เข้าเบิ่งแน่ เข้าเทิงเลขบ้าน เข้าเทิงเลขมีพ่อยงให้มา 56 ตรงๆ เข้าเลขบ้าน 13 แต่ว่าออก 31 ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ลมพัดเด้อค่ะพี่น้อง ลมพัด เห็นบ่คะ นี่ล่ะค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะ กะสิมาเอา ว่าสิมาต่องวด กะยากบุญข้าวสากวังหนึ่งหันเนาะ
ยากนำบุญ
ยากนำบุญข้าวสาก ยากเทิงอยากไปเก็บเห็ด <laughs> เห็นเห็ดออกก็เลยอยากไป แต่ว่าหังบ่ทันเห็ดละโงกนำเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นว่าเห็ดละโงกออก คันบ่
บ้านนี้เขาเจ้าไปไต่กัน
ได้เทื่อละสองสามดอกแม่ ติ ได้เทื่อละสองสามดอก เห็ดละโงกก็เลย แม่ถืกบ่ แม่ได้บ่บางหัน
ได้
ได้แน่อยู่เนาะ
ได้
เออ ไคอยู่ โอ้ย พี่น้องกะ ผู้ใดได้นำแม่ก็อยากให้ค่ากับข้าวก็จั่งทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ค่ากับข้าวเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่นะคะพี่น้อง ไอ้งวดนี้ งวดวันที่ 16 สิไปนี่ ฝันไปแม่
ฝันยังว่าหากทันได้ซื้อเลข
เอาหยังเข้าใกล้ๆ ก่อน
เขียนไว้อยู่ หากบ่ทันได้ซื้อ
ติ ฝันดีคือเก่าบ่
ฝันดีว่าไปจ้างเขา สิไปตักน้ำ เลยไปเห็นบักถั่วพูอยู่วัด งามงามย้อยยับยาง แม่ใหญ่นั่น เฒ่าๆ เพิ่นตายแล้ว
ค่ะ
เพิ่นตายแล้ว เพิ่นบัดก็คืนมา มานั่งเฝ้าบักเขือบักไส้อยู่เนาะ เป็นบักไส้ใหญ่ ก็เลยขอนำเพิ่นมา อีของนั่นว่าสิไปเก็บเอาบักถั่วพู ได้ว่าจะอย่าไปเก็บเอา ของพระมันสิบาป ว่าซั่น
คือเลข 76 กับ 64 นี่ แม่เอามาเขียนไว้หัวบ่อน
หัวบ่อนนอนแล้ว
เอามาแต่ไสคะ
เอามาแต่เฮือนน้องสาวยังวะ หลานผันว่าไฟไหม้เฮือนหมดยังวะ
โอ้ ก็เลยพากัน
เลยเอามา ว่าสิซื้อเลขตัวนี้แหละ ว่ามันนั่น เขาผันปีนั้นมันก็ออกแม่ บัดนี้ปู่นี่ก็เว้านำกันแม่มื้อเช้านี่ ปู่ก็ว่าได้ 64 ตัวเดียวกัน
อ๋อ
เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ 64
จ้า ถ้าว่า 76 กับ 64 นี่เป็นเลขบ้านเขา
เป็นเลขบ้าน เพิ่น หลานผันว่าไฟไหม้เฮือน
อ๋อ
มอดบ่ได้พุ้นติ
มอดบ่ได้เลย
มอดบ่ได้ ไหม้ยังแต่เสาซากลาก
มัน
ก็เลย
เป็นแต่งไหม้สองหลังติ
ไหม้สองหลังต่อกันเลย
เลขมันเลย
เลขเฮือนน้องสาวอีหลีนี่ อัน 76 อ๋อ เฮือนนั่นป้าเขานี่ อัน 64
เออ เลขผู้ฝันนั่นคือ 76 แม่นบ่
76 เฮือนหลังอันผันนั่น
แม่เลยเอามาเสี่ยง
เอามาเสี่ยง
ซ้ำเอามาเสี่ยงล่ะเนาะ
เออ เอามาเสี่ยงเบิ่ง มันสิฝันดีแล้วเขาเลยว่าแม่ใหญ่เจ้าเคยได้เลข เจ้าอันเคยถืกเลขดุ เขาว่านั่น
แล้วก็เคยเสี่ยงเขา
เขาก็เคยอันเจ้าผันคิวผันดี เขาว่านั่น ให้เจ้าไปเสี่ยงเบิ่ง เขาเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยมาผันนี่แหละยังว่า
แม่ได้อธิษฐานหยังบ่
อธิษฐานแล้วบ่ คันมันสิมาใส่โชคให้ลาภตัวนี้ก็ให้ผันว่าได้อันนั้นน่ะ ผู้นั้นอันนี้มาให้เด้อ ก็ว่าจั่งซี้ล่ะบ่
จ้า
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ก็ว่าจั่งซี้ล่ะบ่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ได้มาโปรด
ก็เลยว่าฝันดี ไปเอาถั่ว
ก็เลยฝันดี โอ้ย คนนี่เต็มวัดเนาะ เต็มวัดทางตะเวนออกพุ้นดิ บ่ได้อยู่ทางตะเวนตกดิ
จ้า
ก็สิว่าจั่งซั้นนะ คันผันจั่งซี้มันจะออกอยู่ดิ
ติ
มันอยู่ทางตะเวนออกดิ
ตะเวนออก
เออ บ่แม่นทางตะเวนตก อันหมากไม้บักไร ย้อยยาบยางน่ะอยู่ทางตะเวนตก อันทางตะเวนออก
ค่ะ แล้วก็ฝันว่าเป็นงานอยู่ในหั้นบัดนี้
เป็นงานคนหลาย
หลวงพ่อก็บอก 64
หลวงพ่อเพิ่นก็บอก 64 คือกัน มื้อเช้านี่เพิ่นก็นำอีก เพิ่นก็อันซ้ำอีกมื้อเช้า
เพิ่นก็บอกอีก
บอกอีกมื้อเช้านี่ มื้อวานนี่เพิ่นก็เว้าไปวัดซุมื้อเนาะ
หลวงพ่อก็บอก 64 โตเดียวกัน หรือว่าจะกลับหัวเป็น 94 เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ
9 กับ 6 มันตัวเดียวกัน
แม่น สิกลับหัวให้พร้อมเลย เลขบ่หลายโต นี่แหละเขาเจ้ามักจังซี่ล่ะ เขาเจ้ามักแบบบ่หลายโตจังซี่ล่ะ เอาพี่น้อง ตัวนี้ก็สิกลับหัวให้เป็น 79 เด้อ เพราะว่าเลขบ่หลายโต
ซื้อง่ายอีก
ซื้อ
คนมักหลายอยู่
มันเข้ากับหนู 76 79 76 กับอีกแม่หนูผู้หนึ่งอีก ให้ตัวเดียวกัน
ติ ตัวเดียวกันกับตัวนี้ติ
จ้ะ
ก็สิซื้อซุมนี้ล่ะบ่ เอาเสี่ยงไว้มันผันคืออยู่เนาะ
เนาะ
บางหันก็ผันบ่ยังไดนะ
นั่นแม่น ฝันดีคือบางหัน
ฝันดี
ไปนุ่งเอาสิ้นไหมแหมเนาะ ป๊าด
โอ้ย แม่ นี่หม่องนั่งนี่
แล้วก็คน
สิ้นไหมเหลี่ยมยุบๆ เนาะ
แล้วก็คนก็แก่หยังมาให้ติ
เออ
เฮ้อ มาอีหยัง
บัดนี้ลูก ของลูกเขยก็ออก 65 โอ้ 56 กัน
เออ
ป้ายเลขป้ายเขามัน อัน 6521 รถคันแดงอันยายผันว่าเอามาตุไว้นี่ล่ะ
เออ
ออกคือกัน
จ้า
เออ เขาก็ถือคือกัน
ป๊าด คักอยู่แม่ อันงวดนี้น่ะ แม่เน้นตัวใด มักตัวใด
ตัวนี้
มักตัวนี้เลย
กับตัวนี้ล่ะวะ
เออ
สองตัวนี้
มักสองตัว
มักสองตัวซ้ำกันเลย
เขียนสองเทื่อ
ก็มักตัวนี้แหละ
พี่แน่ พี่น้อง
เน้นตัว 76 ก็ได้คัก
เน้นๆ เลยคือ
เน้นๆ 76
หลวงพ่อก็มาบอกอีก
มาบอกอีกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันก็เลยเขียนสองเทื่อเด้อพี่น้อง สิว่าเลขคือหลายตัวแท้บ่แม่น
มันบ่แม่นหลายตัว
หลวงพ่อเพิ่นบอกก็เลยเขียนย้ำไว้
พอแต่ไปเว้าเพิ่นฟังนี่เพิ่นก็ โอ้ย ตัวเดียวกัน ตัว เพิ่นก็ซื้อบ่คัก เพิ่นซื้อแล้ว
ติ
เออ
ถ้าถามเพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นฝันดีบ่หลวงพ่อ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดี มื้อเช้านี้เพิ่นก็โสกันอยู่ติ เพิ่นก็ฝันดี เพิ่นว่าคันฝันอันนี้มันจะคิว เพิ่นว่านะ ใส่เพิ่นฟัง มันเลขบ่หลายตัว ซื้อง่าย
จ้า
คือบางหันแล้วบ่ก็ตัดซื้อเอาก็ได้ซั่นแล้วบ่ คันตัดซื้อเอาได้หมด
เลขบ้านเนาะ
เออ เลขบ้าน
13 มันออกยาก หนูว่าน่ะ
มันออกกัน 31 เนาะ
เออ มันไปออก 31 บัดนี้
โอ้ย ลูกชายนี่ก็ฮ้อง
หนูบ่มักจักเม็ดเลยเด้ หนูเลยบ่ได้เลยแหม หนูบ่ซื้อ
บ่มักหยังเลย หาซื้อถิ่มไว้ ว่าเลขบ้านเจ้าของว่าเพิ่นว่าเนื้ออยู่นี่เนาะ
แม่น
ว่าไปให้แม่ใหญ่เจ้ยก็เลขรถเขาก็ตัวเดียวกันบาดนี้
โอ้ยเนาะ
เออ นั่นวะ
โอ้ แต่ว่าก็ไคอยู่ หมู่แม่ได้อยู่ หนูบ่ว่ามันจะออกแล้ว เลขตัวเก่าหมู่นี่ก็ฝันเกี่ยวโพด ก็บ่ซื้อนำเลย
แต่ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายอีก
โค้งสุดท้ายให้แม่เบิ่งให้เพิ่นเน้นๆให้เพิ่นแหน่เด้อ
เน้นๆ
เอาแบบว่าเอามาเสี่ยง เสี่ยงอีก เสี่ยง
ก็สิซื้อเสี่ยงเบิ่งอยู่
นี่ล่ะแม่ เสี่ยงโตสองโตนี่ล่ะ
นี่ๆๆ
เสี่ยงเทื่อละโตแหม
ยังว่า
เสี่ยงมื้อละโตน่ะแหม
สิเสี่ยงมื้อละโต บ่ไปเสี่ยงซุมสี่ซุมห้าดิ ก็เขียนใส่สมุดไว้ซื่อๆ แต่ว่า
แต่ว่า
ยามเวลาเฮาเสี่ยงเฮาก็บ่ได้ไปโฮมกันดิ
แต่ว่ามันเลขของแม่งวดนี้นะ มันงาม มันเข้ากันหลายๆคน
ติ
แล้วก็มันบ่หลายโตนำ
นั่นวะ
แค่กลับหัวนี่ เอาแต่โตแท้ๆของแม่นี่ล่ะเสี่ยง
ว่าแต่เอาแต่นี่แล้ว
สองโตนี่แหม
เอาแต่ซุมนี้ล่ะบ่
เออ นั่นล่ะ
บ่เอาของเพิ่นมาปน
จ้า คันเสี่ยงของผู้อื่นก็เสี่ยงคนละมื้อไปจังซี้นะ แม่น คันของพ่อยงมา
อันนี้พ่อยงเพิ่นจะมาให้อยู่ ก็สิบ่เสี่ยง คันเสี่ยงซุมนี้แล้วก็สิเอาซุมมันมาเสี่ยง
ฟังเด้อพี่น้อง ของพ่อยงน่ะ 56 บางหันออกตรงๆ เพิ่นทันมา เดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่
เอาพวงมาลัยไปแล้ว
จ้า
เอาพวงมาลัยให้เพิ่นไปไหว้แล้ว เอาเงินให้เพิ่นไปแล้ว
จ้า
เพิ่นว่าข้อยยังสิมาบอกเจ้าใหม่
จ้า เอา แต่จั่งใดกะสิมีเอฟซีบ่ประสงค์ออกนาม ฝากเงินมาให้อยู่ดอกแม่ ไปทำบุญนำพ่อยงนำเด้อ
อันข้อยก็ไปทำบุญนำเพิ่นละบ่
แม่ทำแล้วก็
เพิ่นก็เลยว่าสิอัน ไปถวายเพิ่น
จ้า นี่ค่ะ ก็คือเลขเข้าเนาะพี่น้อง
เลขเข้า
คันผู้ใดอยากทำบุญนำแม่ก็จั่งทักแอดมาได้นะคะ แม่
งวดนี้ก็คักอยู่ดิ งวดนี้
งวดนี้ก็คิดว่าฝันดีแล้ว งวดนี้ก็คิดว่าจะแม่นแล้วก็บ่จักเนาะพี่น้อง เลขบ่หลายโต เลขสองหางค่ะพี่น้อง 76 กับ 64 นะคะ เพราะว่าแม่เพิ่นเอาตัวนี้มา เพราะว่าผู้หนึ่งผู้หลานเพิ่นเป็นผู้ฝันว่าไฟไหม้บ้านนะคะพี่น้อง เลขบ้านเพิ่นเคยออก แล้วก็เคยออกว่าซั่น ไหม้สองหลัง บ้านหลังที่เพิ่นฝัน นั่นก็คือ 76 นะคะ 64 คือบ้าน
ป้า
ป้าของเพิ่นนะคะพี่น้อง
มันติดกัน มันคนละ
มันติดกัน
กำแพง
ก็เลยฝันว่าไหม้ทั้งสองหลัง เอา ขอให้โชคโชคหมานๆ กับแม่ไลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะ เน้นๆ เลยคือ 76 เอาพี่น้อง ขนคิงข่อยลุกอีกแล้วเด้อ เอา มันเข้ากันกับแอดฝันเด้อค่ะพี่น้อง ลงคลิปไปแล้วนะคะพี่น้อง ตรงกันหลายๆ คนขอให้ออกเนาะค่ะพี่น้อง เอา ทักแอดมาได้ค่ะ เลขพ่อยง
เฮงๆ ปังๆ
เพิ่นกะได้ทำบุญแล้ว แม่ไลผู้ใดอยากซื้อพวงมาลัยซอยแม่ไลกะจั่งทักมาได้ค่ะ ขอให้โชคให้หมานกับแม่ไลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะ โชคโชคหมานหมานนะคะ ขอเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ